สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับครูติ๋วนะคะ กับการจัดประสบการณ์วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .5 นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาการเรียนในคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วน ครูขอนำเสนอในลักษณะของเพลงประกอบการเรียนนะคะ เรียนรู้ไปพร้อมกัน คนไหนร้องได้ร้องนะคะลูก ชมกันเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันเรื่องผันเศษส่วน
เรามาลองใคร่ครวญเรื่องการลบบวก
เศษส่วนที่มีส่วนไม่เท่ากัน
ต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน เอาเศษบวกลบกันได้ดังใจสำเร็จเสร็จไปไม่ผิดเพี้ยน ลองสิลองเพียรทำดู
ส่วนเรื่องการคูณ
ตัวเศษนำมาคูณอยู่ทุกเวลา
โจ๊ะพรึมพรึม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 
เศษคูณเศษพลันตัวส่วนคูณกันก็เท่านั้นเองเอ่ย
โจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึม
โจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึม
มาเรามาช่วยกันเรื่องผันเศษส่วน
เรามาลองใคร่ครวญเรื่องการลบบวก
เศษส่วนที่มีส่วนไม่เท่ากัน
ต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน เอาเศษบวกลบกันได้ดังใจสำเร็จเสร็จไปไม่ผิดเพี้ยน ลองสิลองเพียรทำดู
ส่วนเรื่องการคู
ตัวเศษนำมาคูณอยู่ทุกเวลา
ณ โจ๊ะพรึมพรึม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 
เศษคูณเศษพลันตัวส่วนคูณกันก็เท่านั้นเองเอ่ย
โจ๊ะพรึมพรึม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 
เป็นไงคะ จบไปแล้วนะคะ กับเพลงทบทวนเรื่องเศษส่วน โจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึม วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ ในส่วนของการหารเศษส่วนระคนนะคะ นักเรียนดูในข้อหนึ่งที่คุณครูกำลังโชว์ณตอนนี้นะคะ เป็นการแสดงวิธีทำข้อที่1 12 หารด้วย2เศษ2ส่วน3หารด้วย1เศษ1ส่วน5นะคะ นักเรียนครูให้เวลาลองคิดนะคะ ลองทบทวนจากเนื้อหาที่สอนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ ว่าใครได้คำตอบเท่าไหร่จะตรงกับของคุณครูไหม เดี๋ยวครูมีเฉลยค่ะ ครูให้เวลานักเรียนลองทบทวน ลองเอาสมุดขึ้นมาทำนะคะ ให้เวลา1นาทีค่ะ เหมือนเพลงเลยนะคะเมื่อกี้ โจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึมทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ถ้าการหารเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นการคูณ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร การคูณทำยังไงแล้วเอ่ย การตัดทอนนะคะ เป็นรูปโบหรือผีเสื้อ หลังจากนั้นหาคำตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ คือเศษแท้หรือจำนวนคละ ใครได้บ้างแล้วเอ่ย ดูกันนะคะว่าเหมือนของคุณครูไหม ของคุณครูนะคะ เฉลยมาให้นักเรียนแล้ว ผลลัพธ์เท่ากันไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้ตรงกันไหมเอ่ย ผลลัพธ์ของคุณครูนะคะ ได้เท่ากับ 1 ทำไมถึงตอบ 1 คะลูก ทบทวนตอนเนื้อหาป.4 เลยค่ะ เพราะเศษและส่วนในคำตอบนะคะ มีค่าเท่ากัน ผลลัพธ์ย่อมเป็น 1 เสมอ ดังนั้นครูก็เลยตอบว่า 1 นะคะ ถูกกันไหมเอ่ยคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นส่วนของใบงานนะคะ ใบงานที่ครูให้นักเรียนก็จะคล้ายๆและเหมือนกันกับที่ครูนำเสนอเมื่อกี้นะคะ ขอให้ทุกคนทำถูกต้องประสบความสำเร็จนะคะ เจอกันใหม่คาบต่อไปค่ะ กับครูติ๋ว สวัสดีค่ะ